อันนั้นแน่ วันนี้หมูพิวพากลับมาพบกับรายการประกวดแฟชั่นโชว์ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่า ท่านผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง แตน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  หมายเลขหนึ่งนางสาวไทยปีหน้า น้องหญิงจุฬาลักษณ์ นางเงือกน้อยของเราเอาหวัดดีท่านผู้ชมหน่อย สัดส่วน 40 50 60 bye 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 ส่งจูบอ่ะคอนเซปต์รักเด็ก โอ้แล้วสัตว์นะจ๊ะ อ่ะโพสท่าหน่อยโพสท่าอ่ะยิ้มให้กล้อง โอเค เดินผ่านกล้องไปเอาหมายเลขสอง น้องแนนนี่ หรือเรียกอีกอย่างว่า โอเดต สัดส่วน 25 65 30 ดูจากท่าแล้วคงรู้ว่าเป็นลูกน้องของลูกเกดมาเอง ปกติทานอยู่อย่างเดียว ส้มตำกับปลาร้า ลงน้ำปลา ส่งเข้าประกวด ต่อไปในแบบคนเดียวของเรา น้องซันนี่ โรงงานใส่เสื้อผ้าฮิปฮอปส่งเข้าประกวด สัดส่วน เขาบอกว่าขอเป็นความลับ ต่อมาเป็นแขกคนสำคัญเป็นผู้แข่งขันเฟสปิกเกม น้องอุมิโกะกับน้องพอย ทั้งสองคนได้รับรางวัลจากเฟสปิกเกม รางวัลเหรียญทอง ส่วนน้องอุมิโกะได้จาก รางวัลยกน้ำหนัก สู้ไหวไหมจ๊ะ โอเค งั้นหมูผิวขอจบการรายงานข่าวเท่านี้ โอเค สรุปการรายงานวันนี้ หมูผิวได้รับรางวัลอยู่คนเดียว คนอื่น ตกรอบ